สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Game Zone Channel นะครับ วันนี้จะมาอัดคลิปเบื้องหลังการอัปเดตของ map Grow a Garden นะครับผม ตอนนี้คุณลุงแซมกำลังหาแบบเหมือนเจอทักอย่างเนี่ย ขุดไปแล้วขุดเจออะไรเฮ้ยก็เลยกระดิ่งข้างหลังอะเฮ้ยไข่อะไรวะนะเฮ้ยนกฮูกนกฮูกมาช่วยปะเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอานกฮูกแม่งขุดดินได้ปะนี่มาแล้ววะไดโนเสาร์มาครับไดโนเสาร์มาแล้วเจออะไรเจออะไรเจออะไรเฮ้ยลุงแซมเกาะไดโนเสาร์แล้วครับผมโอ้โหถือว่าเป็นแบบแค่อัปเดตสั้นๆครับ ไม่มีอะไรมากแค่เพิ่มต้นไม้ใหม่แล้วก็ไดโนเสาร์มาสัตว์เลี้ยงใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูต้นไม้นะครับผม คือต้นอะไร นี่ Burning Bud Burning Bud นะครับ ดีกว่า Sugar Apple นะเขาบอกกันว่าอย่างนี้ แล้วก็ร้านค้าลุงแซมเราได้กลับมาแล้วผม ต้นเดิมๆได้กลับมาแล้วครับ เช่น coconut bamboo dragon fruit อะไรพวกนี้ได้กลับมาแล้ว นี่แต่ร้านข้างๆร้านต้นไม้เก่ายังขายนะครับไอ้พวกต้นไม้ summer ยังขายนะครับนี่ร้านข้างๆร้านนี้เลยเอาละครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ถ่ายอัปเดตสั้นๆเฉยๆก็กดไลค์กดติดตามรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ